ตกลงจะมาชวนเลี้ยงวัวเลือดร้อยจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงแต่ไว้มีตังก่อน
<laughs> โอเคอย่างนั้นจับมือหน่อย
อันนี้คือทั้งสองสายคุยกันนะครับ
เลี้ยงแต่ว่าให้มีตังก่อน
ให้มีตังก่อน
มีตังอย่าลืมโทรศัพท์บอกผมนะ
นั่นแหละเดี๋ยวจะให้น้องมาจดบันทึก
ถ้าไม่มีตังไม่ต้องโทรนะ <laughs> น้องฟาร์มน้องฟาร์ม
เอาไม่ใช่เดี๋ยวให้น้องฟาร์ม
ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง FTN
เดี๋ยวให้น้องฟาร์มก็พาไปชมวัว
ครับผมยินดีรับใช้
ฮะ นั่นแหละ
เลี้ยงข้าวด้วย ผมจะกินไม่มากดูไปแล้ว
ไม่ผมก็กินไม่เยอะแน่
ไม่กินไม่เปลือง <laughs> ใช่ไหมฟาร์ม
ฟันไม่มีฟันไม่มีกินง่ายๆ
คารวะ
เอาก็
ท่าน
ไม่
พระอาจารย์ใหญ่
โอ้มันต้องอาจารย์ทางนี้เป็นอาจารย์
ไม่ได้ ได้ยังไงเพราะผมเริ่มใส
ผมนี่ ผม
เมื่อ
คือ
ติดตาม YouTube ของน้องฟาร์ม
ผมคือคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นหมอเป็นอะไร
นี่แหละของแท้
เป็นเกษตรกร
ของแท้ ก็เลยมา คารวะเพื่อสิริมงคล
ครับ เดี๋ยวครับ ทางนี้ทางนี้ร่มทางนี้ร่มทาง
นี่ครับผม
ครับผมทางไหนได้หมด
นี้เดช
เมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองท่านมาเจอกันนะครับ นี่ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
เขา เลี้ยงเขาก็เลยให้มา
อ๋อ3 ตัว
สี่ตัวครับ
อ๋อ4 ตัว
ตัวผู้ตัวตัวเมียสาม แต่สองตัวนั้นท้องแล้วนั่นน่ะไอตัวสีขาวนั่นน่ะตัวนั้นนะครับ
ต้อง อ๋อ อ๋อครับ
ไอตัวดำดำ
แล้วตลาดเป็นยังไง แค่
ตลาดมันก็ คนเลี้ยงเขาก็เลี้ยงนะ
อ๋อ
ของอย่างรัฐบาลเขาก็สนับสนุน
วันนี้อยากให้ฟังทั้งสองท่านนะครับผมสนทนากันนะครับนี่แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ก็ มันไม่ใช่ผมก็ไม่มีอะไรนี่เลี้ยงวัวก็เลี้ยงธรรมชาติ
ตาวิเชียรนะครับ
ธรรมชาติก็เป็นช่องทางหนึ่งของ
ก็ท่านดู
เกษตรกรรากหญ้าเนาะต้องเริ่มจากแบบที่ตัวเองคุ้นชินคือแบบบ้านๆแบบธรรมชาติ้
ไม่ โอ ถ้าเรา
ถูกแล้ว
ไปให้อาหารให้อะไรเต็มที่น่ะมันไปไม่รอด
ครับ มันไปไม่ไหวเดี๋ยวนี้ราคามันเป็นยังไงคุณตาวิเชียร
โอ้ถูกมากเลยครับ
ลองบอก FC ดิ
แต่ก่อนขนาดนี้ได้10,000 กว่าตอนนี้ไม่ถึงหรอก
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
เนี่ย
ตัวผู้เนี่ย
3-4 พันกัน ถ้าเขาซื้อนะ
สวัสดีครับผม Pasana ภูมิประเทศ เป็นอดีต อาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สอนภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้ เกษียณแล้ว แล้วก็มาเป็นประชาชนเต็มขั้น
ครับผม
ก็เหมือนเดิมจากสูงไม่สุดแต่สู่สามัญ
ครับ
เป็นประชาชนเต็มขั้นเลี้ยงวัวบราหมันเลือดร้อยอยู่ ที่บ้านนาดีตำบลนาดีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ชื่อฟาร์มว่าอะไรครับ
ชื่อฟาร์มว่า Pasana Ranch ครับผมมีหน้า
โอเค
ทำโพสต์เฟซบุ๊กด้วย โดยใช้ชื่อผมเองเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวอาจจะฝากน้องฟาร์มไว้ Pasana ภูมิประเทศสะกดภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ครับถ้าจะติดตามทุกวันนะเพราะผมมีอะไรที่จะเขียนทุกวันแล้วแต่ที่จะคิดได้ตอน
นี่
โอ้ดีดีดี
นี้ ผมมาคารวะท่าน
ไม่
โอ้
คุณตา
ต้อง
โห
วิเชียรอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับผม
ไม่ต้องถึงคารวะแล้วเนี่
ผม เห
เนี่ยระดับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเลยนะครับ
ย
นือชั้นกว่าผมเยอะ
มันไม่ใช่เลยผม
โอ้
ความตกผลึกทางความคิดความรู้ประสบการณ์
ไม่มี ไม่มี
ความอดทนผมจะสู้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เอาผมยังไงอ่ะคือคนยากจนมาก่อน
ก็เหมือนกัน
ไม่ได้สบายไม่ได้เรียนหนังสือเยอะเรียนป
ครับ
.4
ผมฟลุกได้เรียน
อ่ะ
แต่ผมไม่ควรไปเรียนเลยภาษาอังกฤษผมควรจะเรียนเกษตรเลี้ยงวัว
อืม
ไม่ก็เรียนภาษาอังกฤษได้แล้วก็เรียนเกษตรไปด้วยก็ไม่มีปัญหานี่
แต่ตอนนี้เท่ากับว่าผมจบปริญญาตรีอีกหนึ่งใบแล้วเพราะผมทำมาได้นับ
อ๋อ
น่าจะร่วม7 ปีแล้ว
ครับ
แต่4 ปีแรกสเปะสปะทุกยี่ห้อผมเอาเลี้ยงหมด
นั่น
แต่สุดท้ายผมมา สวยงามกับวัวสวยงามแล้วแต่คิดนะไม่เลี้ยงก็ได้แต่ผม
นาดีเรียน นั่นแหละ ไม่
ชวน ถ้ายังไม่เชื่อก็ฟังดูบ่อยๆหรือไปดู
เข้าใจ
อันนี้คือทั้งสองสายมาเจอกันนะครับผมนะ
คือ ถ้าเลี้ยงเลือดร้อยอ่ะเราต้องพยายามศึกษาเอาคนที่สายประกวด
ก็อันนั้นก็เป็นทางหนึ่ง
ไม่เราไม่ประกวดแต่เราต้อง
ไม่ประกวดก็มี ศึกษาความรู้
อาศัยเขาศึกษาจากเขา และพอเราได้วัวสวยเนี่ยเราก็เอาลูกของเราอ่ะ ไปโปรโมทไอ้คนที่ประกวดอ่ะ
ผมเข้าใจ
และเขาจะได้มาซื้อเราเพราะเราไม่มีปัญญาที่จะไปจ้าง
ครับ แล้วทำยังไงถึงจะได้ราคาดีถ้าเราได้วัวเลือดร้อยแล้วคุณตาพอทราบไหมฮะ
เอ้าก็ ได้พอเราได้สวยปุ๊บ
พันธุกรรมดี
ไอ้คนสายประกวดเนี่ยเราจ
เขาจะมองเห็น
ดแล้วเนาะ
ครับ
เราเอาไปฝากเขาเอาไปประกวดเลย
จดใบเพชร อ๋อการประกวดนั้นคุณตามันต้อง
วัวเราเนี่ย เราไม่ต้องไป
มีงบลงทุน
ก็เขาเป็นคนเดินสัตว์
เขาต้องฝึกต้องอะไรต้องให้อาหารวัวประกวด
ไม่ต้องฝึกเนาะก็วัวแค่จูงมันก็เป็นแล้ว
<laughs> นี่
และเสร็จแล้วเนี่ย
ว่าไงต้องฟาร์ม
ไม่ พอไปประกวดปุ๊บ ถ้าเกิดวัวเรา
ชนะ
ชนะ ตอนนี้เราก็เอามาลงฟาร์มเรา พอนี้พอวัวได้ประกวดแล้วอ่ะนึกออก
คุณตามันอย่างนี้ที่ผมทราบนะถ้าชนะแค่ตัวเดียวถ้าได้เป็นแกรนด์แชมป์สนามไหนก็ได้ เขาจะมาตามหาซื้อลูกวัวจากเราทันทีขอแค่ครั้งเดียว
เขาจะตาม ซื้อลูกวัวทันที นั่นแหละ แต่ว่า
แต่ทีนี้เกษตรกรเนี่ยจนไม่มีงบจะไปลงทุนส่งวัวไปประกวด
มันมี ไอ้คนเดินสายประกวดเขามีเวลา เขาก็จะโปรโมทให้เราด้วยเขาก็จะได้ส่วนแบ่งจากเราที่
ดูเหมือนคุณตาจะมีองค์ความรู้เรื่องเลือดร้อยอยู่บ้างแล้วทำไมยังปักหลัก
มีหมดครับ
มันอย่างนี้
แบบนี้อยู่
อันนี้มันติดมือแล้ว
มันติดมือ
สอง
ต้อง
ผมคิดว่าถ้าวัวตลาดมันดีเหมือนแต่ก่อนอย่างวัวรุ่น2 ปีเนี่ยตัวละ 20,000 กว่าบาทอ่ะ
ครับ ก็ไปได้
อยู่ได้
อยู่ได้
เพราะไม่ต้องไปให้เลือด
ทีนี้เมื่อมันไม่ดีอย่างเงี้ยเมื่อมันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วคุณตาไม่ขายเพราะราคามันต่ำ 3,000 อะไรที่พูดเมื่อกี้
ขายไปก็
ไม่ขายได้ หนีบไว้เนี่ยมันจะเป็นภาระแล้วเราจะไปได้ยาวขนาดไหนเพราะมันแรงด้วยคุณตา
ไม่ ก็ต้องดูละ
หญ้าจะไม่พอกิน
ก็เนี่ยเตรียมเก็บฟางเก็บอะไรแล้ว
เก็บฟางเดี๋ยวนี้ที่นี่ก้อนเท่าไหร่แล้วคุณตา
แต่ตอนนั้นเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆผมซื้อมันเขามาส่ง3 ก้อนร้อย
ส่งถึงที่
ถึงที่
เลี้ยงให้ไหม
เลี้ยงเสร็จเรียบร้อย
ก็คล้ายๆกันกับที่บ้านนาดีฮะ
ปีนี้มันถูก
ปีนี้มันถูกแล้วฟางจะสวยมันไม่ถูก
ฟาง มา
ฝนเนาะ
สอง คนพอวัวถูกก็ไม่มีใครเลี้ยง
ผมเปรียบเทียบเรามาเจอกันเนี่ยคุณตากับผมนะเหมือนแม่น้ำสองสาย
<laughs> ก็ดีแล้ว
อย่างสายหนึ่งมันจะเป็นสีหนึ่งสายหนึ่งมันจะเขียวใสๆสายหนึ่งมันจะขุ่นๆ
ไม่ ที่จริงอ่ะ
ทีนี้ แม่น้ำเนี่ยมันมีหลักการใหญ่ว่าน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
<laughs>
ใช่ไหมน้ำทุกแห่งในโลกต้องไหลที่สูงลงที่ต่ำมันถูกแรงดึงดูดของโลก
ครับ เอา
ทีนี้ ไอ้เรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ย มันหลากหลายก็ตาม
แล้วก็ตอนนี้ก็โทษอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้70ย่าง71เนี่ย
โอ้
โอ้ไกลกันเลยครับ
ใก ล้ผมมัน75แล้วปีนี้
ครับผมฟังเป็นรุ่นพี่เขยผมคุณตาก็แข็งแรงแจ่มใสอดทนแล้วเป็น
7 ก็ไม่ผมไม่มี
นี่ผมจะบอกให้เป็นพลังให้ FC ที่ฟังด้วยเพราะคุณตามีปัญญาลื่นไหลไปถ่ายโยงในเรื่องอะไรก็ได้โดยไม่ต้องเตรียมด้วย
<laughs>
พูดความจริงไม่ต้องเตรียม
มีพลังบวกเยอะคุณตาเนี่ย
เคยเห็นผมพูดไม่ต้องเตรียมเนาะ
ไม่ต้องเตรียมผมก็จะมาเรียนแบบวิธีการเนี่ยเพราะว่าผมยึดถือว่าพูดความจริงไม่ต้องเตรียม
เนี่ยตอน คือหนึ่งเสียดาย ผมไม่ได้เรียนไอ้ความรู้มันน้อยนะ
แล้วมันเป็นอดีตไปแล้วเยอะมันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ก็
ถ้าได้เรียน
อยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยแจ๋วแล้วเป็นที่พึ่งที่หวังของชาวบ้าน
ถ้าได้เรียนนะ ป่านนี้มันเป็นไปไกลกว่านี้ พูดถึงหนึ่งคือพอเรา
ไปไกลทีนี้บางทีมันไม่บริสุทธิ์นะไอ้ไกลๆ
ไม่คือ
สู้อยู่เดิมๆบริสุทธิ์กว่า
หนึ่งคือผมเดินสายกระผมไม่เอาเปรียบคนแล้วก็
ใช่ไหม เดินสายกลางเอาถูกต้อง
ไม่เอาเปรียบไม่อยากได้จากเงินที่ มันไม่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
เทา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 ไม่เอาชอบโปร่งใสครับ
แต่ชอบตักเตือนเขาบางทีเขาก็เกลียดขี้หน้าเรานะ
เอาเกียรติอย่างเขาประกวดวัวเราไปบอกว่าอย่าว่าเขาประกวดเพื่อจะขายน้ำเชื่อขายอะไรอันนี้เราไปพูดเขาก็จะเหม็นขี้หน้าเราแต่จริงๆแล้วหลักการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์มันต้องใช้น้ำเชื้อ
นั่นแหละ ครับ
มันต้องมี cross breeding ใช่ไหมผสมข้ามสายพันธุ์อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
มันจะได้ลูกวัวที่สวยอัตราแลกเนื้อจะได้ดีเพราะทุกอย่างตายเนื้อใช่ไหมคุณตาตายเนื้อคือได้ต้องการกระดูกน้อยๆหน่อยแต่เนื้อเยอะๆใช่ไหมเพราะต่อกิโลหัวกิโลละ100ถ้าน้ำหนักตันหนึ่งวัวตัวผู้ของบรามัน100 มันได้ 100,000แล้วถ้าคุณตาเอาเวลาแล้วเอาเงินทองมาลงไอ้วัวอย่างเนี้ยมันจะได้ไหม1,000
เนี่ยทุก ได้ 100,000
กิโล
ไม่ได้
หรือ 500 กิโลได้ไหม
ยังว่ากัน300
ผม แต่มันดีมันเป็นรากฐานที่ดีที่ชาวบ้านเลี้ยงเกษตรเลี้ยงมาก่อน
ไม่คื อ คนเลี้ยงไอ้ชาวบ้านกันจะไปเลี้ยงไอ้เลือดร้อยอ่ะกันไม่มีปัญญาหรอกเขาก็ต้องเลี้ยงอย่างนี้แหละนะ
ก็อย่างผมก็คิดอย่างคุณตาพูดเมื่อกี้เลยเมื่อ 6-7 ปีก่อนแล้วผมยุบเลย ยุบ10 กว่าตัวมาเป็นเลือดร้อยแม่เดียวตัวเดียวที่ผมเริ่มต้นนะ
ตอน นี้มีแม่กี่ตัว
ผมเคยมีถึง10แม่ยานป้ายแต่ผมคัดออกเหลือเฉพาะสิ่งที่ผมต้องการ4แม่ตอนนี้เหลือ4แม่ท้อง3แม่
สามแม่โอ้มี
แต่ทุกอย่างเสถียรหมดแล้วคุณตาช่วยแนะนำ FC เลยวันที่23ถึง25สมาคมเขาจะมาที่ท่าสว่างอะ
ถ้าสว่าง
มีเงิน600ไป บัตรสำเนาทะเบียนประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปขอจดเป็นสมาชิกสมาคมเลยผมก็จดเมียผมก็จดลูกผมก็ยาวไปจด
อืม ครับ อ๋อ
พอจดแต่ละทีมันก็ได้แบรนด์หรือยี่ห้อสินค้าของผมก็ยี่ห้อนี้ของเมียก็ยี่ห้อนี้
ครับ
เพื่อทำทั้งหมดนี้ไว้ให้ใครคุณตา
มัน
ไว้ให้ลูกหลานอย่างเงี้ยเราก็มี
แต่นี่มัน ถ้าวัวเลี้ยงวัวเลือดร้อยถ้าไม่เดินสายประกวด มันก็เหมือนอยู่ในป่าไม่มีใครรู้เลย
เนี่ยถ้าของดี มันรู้เองคุณตาถ้าของเราดีมีคุณภาพ
ก็ ไม่เนี่ยถ้าได้ถ่ายอันนี้นะ
เรามีนี้เรามีนี้เรามีโทรศัพท์เนี่ยผมอยู่แต่ในป่า
<laughs> ได้
แต่ผมโต้ตอบกับฝรั่งทุกคืนเลยนี่อ้าว
อันแน่ เอาฝรั่งมันชอบเนาะ
แต่ผมเขียนภาษาอังกฤษได้เนอะก็เหนือไปหน่อย
อ๋ อก็ดีแล้วนั่นแน่
พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วผมก็พยายามจะโยงเอาความรู้
เอ้า จารย์
ครับผม
ก็โทษ อย่างนี้สมมติเอาอ่ะ เราอยู่ชนบทอย่างนี้นะ
ครับ
เราทำโรงเรียนรับสอนภาษาอังกฤษไม่ได้บอก
เป็นวิชาที่ไม่จะลงหัวใจเท่ากับมาอยู่กับสายลมแสงแดดและธรรมชาติและวัวบราห์มันเลือดร้อยสวยงาม
ไม่ ก็คือยามว่างแน่ๆเราให้พวกเด็กนักเรียน
ทำมาแล้วทั้งชีวิตทำมาแล้วแล้วก็
ที่ลูก
สำหรับผลมันไม่ตอบโจทย์ของหัวใจ เท่ากับการเลี้ยงวัวบราห์มันหรือวัวธรรมดาก็ได้เลี้ยงวัวดีกว่าสำหรับผมนะ
แล้ว เดี๋ยว อาจารย์เรียนสูงอย่างนี้นะ มันมีลูกสาวผมอ่ะ
ครับ
เรียน ศรีนครินทร์วิโรจน์ ไอ้คลอง15นะ ของประเทศอ่ะ
ไอ้นครนายก ผมก็จบศรีนครินทร์โรจน์แต่ดั้งเดิมมันอยู่ที่ประสานมิตรสุขุมวิท 23
แต่นี่ เขาบอกว่า ไอเดียไอผมไม่มีเงินส่งลูกเรียนเนาะลูกแกเรียนเองนะ แกเรียนจนจบปริญญาเอกแล้วนะทุกวันเนี่ยไอ้แก
หาเงินเอง
ก็คือแต่ก่อนแกไปบวชชีอยู่ที่สำนักแม่ชีไทยเพชรบูรณ์นะ
ครับดี
แกก็ไปเรียนจบปริญญาตรีที่นู้นเนาะราชภัฏอ่ะ
ครับ ครับ
ที่แกก็มาต่อที่กรุงเทพ มาต่อที่นั่นน่ะไอ้ องครักษ์นะ คลอง15นั่น
ครับตอนนี้จบปริญญาเอกทำงานอะไรขอโทษ
ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารโรงเรียนแล้ว
อ๋อก็ดีแล้ว
แต่เขาไปอยู่ของเอกชน
แต่เรื่องวัวที่เขาไม่
เขาไม่สนใจเลย
อ๋อ ก็ คุณตา เรื่องของเขา ไอ้วัวเนี่ยมันเรื่องของเราใช่ไหมต้องปา
ไม่ คือผมเลี้ยงไงก็โตแล้วแน่ๆเขาโตเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้เขามีครอบครัวแต่เสียดายไม่มีหลาน
ถ้ามีหลานมันจะสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหม
มันก็จะได้มาอยู่กับตานี่แหละนะ
คุณตาถ้ามีหลานต้องมีหลานทั้งผู้หญิงผู้ชายนะถ้ามีผู้หญิงก็ยังไม่สมบูรณ์
นั่น
ต้องมีหญิงและชาย
นี่
ผมก็ได้หลานเป็นผู้หญิงคนเดียว6 ขวบกว่า
ก็ เสียดายเนาะ
ผมก็บอกประกาศให้วัวเขาอันเนี้ยที่ปู่เลี้ยงไว้เนี่ยให้ไว้เขาไม่มาเยี่ยมผมบอกทำไมมาเยี่ยมบ่อยเดี๋ยวปู่ขายเอาเงินใส่กระเป๋าเขาบอกไม่ได้
เดี๋ยว นะก็จองไงเนาะ
6 ขวบกว่าก็ให้เขาแล้วไง
ตอนนี้ออกลูกสวยมั่งไงยังไงเลือดร้อยอ่ะ
สวยหลายรอบกินเข้ากระเป๋าไปหลายรอบแล้ว
แล้วตัวประมาณที่ขายไปตัวราคากี่แสนอ่ะไอ้ถึงแสนนะ
ถึ
ถึง
ง
คนที่ไหนมาซื้อเขาไม่มาตามจองอีกบอก
โอ้ ก็จองแล้วแต่ไม่มีผมไม่มีสินค้าอีกกว่าผมจะขายได้อีก2 ปี
แล้ว
แต่ตอนนี้ผมก็มาหาความรู้ก่อนแล้วเพราะผมไม่มีลูกวัว
มัน ไม่ใช่ <laughs> มันต้องทางนี้แน่ๆเดี๋ยวเอางี้น้ำเชื้อเอาของอะไร
ใช่ไหม ไม่ได้ น้ำเชื่อเอาได้ทั่วแหละที่มีในประเทศไทยเอาได้มีเงินไหมมีเงินไหมถ้ามีเงินเอาได้หมดเลยไอ้เป็นพันเป็น
ไม่ ไอตัวไหน
หมื่นเป็นหลายหมื่นเป็นแสนมีหมด
ไม่ ไอที่ก็ทับเลือดสูงๆสวยๆสายประกวดนี่
เลือดร้อยมันไม่หนีกันหมดอะสายประกวด แต่เราต้องมีแม่ก่อนนี่คุณตาถามไอ้
แต่ว่าไอชื่อตัวไหน
รัดคิวเลยเนี่ยคุณตาต้องมีแม่ก่อนใช่ไหม
มัน มีแม่ตัวหนึ่งอ่ะพอ
มีอยู่ในนี้เหรอ
จะทับได้
มันอายุเท่าไหร่ตอนนี้
มันลูกสองตัว
มีใบไหมมีใบเพชร
ไม่มีแต่ว่าทรงมันสวย
อ๋อทรงมันสวยอย่างนั้นร่างกายทำวัวเอฟได้เราพ่อไหนมันก็ได้ ถ้าเราอยากจะ ระดับโลกก็ต้องว่ากันเป็นหมื่นแหละแยกเพศเอาไหมล่ะ
หู ไม่ต้องถึงเอาระดับโลกแล้ว
ลดลงมาก็5,000ลดลงมาก็2-3,000 500 200ยังมีเลย
วันนั้นไปแบ่งน้ำเชื้อเข้ามา
เลือดร้อยนะ
3,800
แยกเพศไหม
ไม่ได้แยก
กี่ หลอดอันนี้
รอเดียว
ผสมเองหมดเลยนะเนี่ย
สมเอง
ก็ชิวๆหลอดเดียว
<laughs> ยอมเลย
แล้วชื่ออะไรจำได้ไหม
พ่อมันบอก
วัวแดงเนาะ
บัวแดงเดี๋ยวผมไปเอา
ต้องเอาวัวตัวผู้ที่มันคุมปิกเมนต์คุมเม็ดสีได้ดีใช่ไหมแต่ที่นี้มันก็เกี่ยวกับราคาอีกใช่ไหมเกี่ยวกับแม่วัวเราด้วยคุณตา
ไอ้ แม่วัวตัวนี้ให้ลูกใช้ได้
แม่วัว เหรอ
เอา
อ๋อ
ตัวใหญ่แล้วก็แต่เขาไม่ได้
มัน ลูกผสมบรามันหรือเปล่า
ลูกสมบามันหูเหอได้
ลูกผสม สีอะไร
สีแดง
สีแดงอ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเขาอะนะ
อ๋อไม่เกี่ยวเรารุ่นลูกของมันเราก็ทำได้
ลูกมันก็ทำได้แต่ลูกมันออกมาสองตัวสวยทั้งคู่อ่ะ
ทำได้ แล้วผมอยากจะถามเอา ความรู้ความคิดไอ้เรื่องการผสมเนี่ยไปเรียนมาที่ไหนเอา
บาเรียนเต มันอยู่ที่เราล้วง
เข้ามาเด้งเฮ้ยเข้ามาเสวงเฮ้ยพูดเล่นพูดภาษาเขมรแล้วเขาจะฟังรู้ไหมเนี่ย
ไม่ ใช่เขารู้
มาเด้งได้คือไม่รู้
เอาอย่างนี้
เข้ามาเสวงเฮ้ยคือผมเมาแล้วผมไม่รู้
อาจารย์ไอ้สมเทียมเนี่ยถ้าเรามีแม่วัวนะตัวนั้นมันผมซื้อวัวเขาสมไม่ติดวัวเสียนะ
หัวเสียมาก่อน
ผมล้วงไปแล้วผมว่าผมอธิษฐานว่าไอ้แต่ก่อนที่ผมกล้าล้วงอ่ะคือม้า
ผสมม้าก็เป็น <laughs> ยอมจริง
แต่ม้ามันไม่มีสมเทียม
มา นี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกครับ
ครับผม
แต่นี้พระก่อนผมจะสมน่ะ มันม้ามันเป็นสัตว์ถึง10 กว่าวันน่ะเนาะ
ครับ
ผมล้วงไปตอนแรกมันเป็นน่ะปากมดลูกมันยังไม่บาน พอได้7 วันถึง10 วันแต่นี่มันบานพร้อมผสมอ่ะ มันก็สมได้เลย
แล้วสังเกตยังไงมัวล่วงไปปั๊บว่ามันมีความพร้อมที่เหมาะสมกับรัง
ก็เหมาะสมคือ
กับการยิง
คนที่สมวัวเก่งน่ะล้วงไปถ้าปากมดลูกมันนิ่ม
นิ่มอ๋อ
แสดงว่ามันพร้อมแล้ว
คอมดลูกนะคอมดลูก
ฮะ นั่นแหละ
มีความนิ่ม
มันนิ่มถ้ามันยังแข็งอยู่
แล้ว
ไม่ได้
ไปสัมผัสไข่อะไรด้วยไหม
ไม่ต้องถึงไข่หรอกครับฮะไข่นั้นมันต้องมีกล้อง
ไม่ถึงนะ ดูเฉพาะคอมดลูกใช่ไหม อ๋อเอากล้องส่องก็ได้กล้องอัลตราซาวด์
นั่นไอ้ที่กล้อง นั่นอ่ะไอ้นั่นเขามาดูไข่
คุณตาที่ฟาร์มได้มีการใช้อัลตราซาวด์มาเช็คไหม
ไม่ได้ใช้หรอกเขาไม่ได้เช็คหรอก
แล้วเวลาวัวท้องเช็คไหม
วัวท้องก็คือตอนแรก
สังเกต
ถ้ามันท้องได้5-6 เดือนล้วงไปก็เจอหัวลูกมันเลยแหละ2 เดือนไม่ควรล้วงเพราะมันยังเล็กนิดเดียวมันเท่าก้อนแค่นี้เอง
ต้องฝึกมาเนาะ ไม่ควรล้วง เหมาะสมที่สุดคือกี่เดือนเอาในความ
ถ้าไป 3 เดือนขึ้นไปล้วงไปจะเจอเลย
อ๋อถูกต้อง หมอส่วนใหญ่จะล้วง3 เดือน
แต่นี่ไอ้หมอบางคนน่ะล้วงไป มันก็ว่าท้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก
มันไม่ท้อง ค่าล้วงที่เนี่ยเพื่อตรวจท้อง3 เดือนเขาเอาคิดเท่าไหร่
ผมไม่ทราบผมล้วงมันเองเลย
ครั้ง โอ้ไม่เสียเงินเลยเนี่ย
มันใกล้จะไม่หนึ่งคือเราศึกษาวัวท้องนะพอมันเริ่มท้องได้ 4-5 เดือนเราก็ล้วงดูแล้วมัน8 เดือนไอ้ที่ยิ่ง8 เดือนแล้วล้วงไปเจอหัวใหญ่แล้ว